สงกรานต์ ปลื้ม แมท ภีรนีย์ ทำอาหารเมนูนี้เก่งเทียบร้านดังได้เลย มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนคลับได้เห็นอยู่บ่อยครั้งสำหรับคู่รักสงกรานต์ เตชะณรงค์กับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ ที่ถึงแม้ว่าช่วงเปิดตัวใหม่ๆเกิดดราม่าใหญ่โตสะท้านวงการบันเทิง แต่พวกเขาก็จับมือฝ่าดราม่ากันมาอย่างสวยงามและเคียงข้างทำธุรกิจไปด้วยกัน ล่าสุดสงกรานต์ก็ได้โพสต์ภาพอาหารข้าวคลุกกะปิพร้อมข้อความชมแฟนสาวแมทว่า Home Cook ทำสู้ร้านดังได้เลยนะ หรือแอบไปซื้อมาตอนเผลอ อุ๊ย ก็ถือว่านานๆทีแฟนคลับเห็นสาวแมทเข้าครัวถึงแม้ว่าจะเข้าครัวบ่อยๆก็ตาม และฝีมือไม่ธรรมดาแบบนี้แม้กระทั่งหน้าตาการจัดจาน ก็เอาไปเลยค่ะ สิบเต็มสิบ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ